ค่ะนะคะดังนั้นการทำทีมค่ะ จริงๆแล้วเทคนิคการทำทีมไม่มีอะไรเยอะ นะคะเราแค่ดูให้ออกว่า MGM เนี่ยแท้จริงแล้วหัวใจสำคัญคืออะไร นะคะก็คือการหาคนค่ะ เปลี่ยนที่ซื้อใช้จากเขาเคยซื้อประกันที่อื่นนายหน้าคนอื่นโบรกเกอร์ที่อื่น ช่องทางการซื้อที่อื่น ให้เขามารู้จักศรีกรุงโบรกเกอร์ และให้เขาเปลี่ยนที่ซื้อใช้จากซื้อประกันรถยนต์ที่อื่นก็มาซื้อประกันผ่านโบรกเกอร์ศรีกรุง นะคะหลักการมีแค่นี้ดังนั้นค่ะหนึ่งเลย เราต้องชวนสมัครสมาชิกนะคะคือการชวนสมัครสมาชิก นะคะรับค่าแนะนำ 1% ติดตัว นะคะอันนี้จะเป็นเรื่องของการสร้างรายได้แบบ passive income และเป็นการสร้างทีมแบบแนวกว้าง นะคะตัวแทนท่านไหนอยากมีค่าสายงานสูงๆบ้างคะ อ่ะใครอยากมีค่าสายงานสูงๆ พิมพ์คำว่าฉันลงมาในช่องแชท ใครอยากมีค่าสายงานค่าสายงานแปลเป็นไทยนะใครอยากมีรายได้เยอะๆค่าบริหารทีมอย่างที่พี่บ๊วยโชว์ให้ในช่วงต้น อยากมีสูงๆอยากมีเยอะๆนะคะให้พิมพ์มาในช่องแชทก่อน นะคะต้องระลึกได้ว่าเราอยากมีก่อน เราอยากมี นะคะพี่บ๊วยอยากมีตั้งแต่วันแรกที่พี่บ๊วยแบบว่า รู้จักแผนการตลาด MGM แล้วอะ คืออยากมีแล้วอะคือฉันยังไม่เห็นอะไรเลยแต่ฉันอยากมีแบบเนี้ย อยากได้แล้ว นะคะคุณต้องรู้สึกว่าอยากมีก่อน โอเคป่ะดังนั้นค่ะเรื่องแรกนะคุณต้องชวนสมัครสมาชิกเป้าหมายคือรับค่าแนะนำติดตัว 1% ค่ะ โอเคไหมรับ 1% ก่อนที่จะไปทำเรื่องที่ใหญ่กว่านี้ รับ 1% ให้ได้ก่อน นะคะ 1% จากยอดขายให้ได้ก่อน ฉันขอส่วนแบ่งแค่ 1% ก็พอแล้ว นะคะขอส่วนแบ่งแค่ 1% จากยอดขายก็พอแล้วนี่คือรายได้หรือว่ากำไรของฉัน 1% พอแล้ว โอเคไหมเราต้องข้าม 1% ให้ได้ก่อนเพราะว่า 1% ตัวนี้มันเรียกว่า passive income จากการสร้างทีม ด้วยระบบแนวกว้างค่ะ แนวกว้างคือตัวเราค่ะสร้างตัวแทนติดตัวเยอะๆเห็นไหมพี่บ๊วยทำรูปภาพให้ดูเนาะนี่คือตัวพี่บ๊วยนะคะ หาตัวแทนค่ะ หน้าที่เราคือหาตัวแทนค่ะ หาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำอย่างนี้ซ้ำๆซ้ำๆทุกวันทุกวัน ดังนั้นนะคะตัวแทนก็จะมีอย่างที่บอกตั้งแต่ต้น กลุ่มที่1ก็คือแค่ซื้อใช้ไม่ได้สนใจธุรกิจ ก็โอเคแล้วถูกไหมเราก็แค่ดูแลเขาต่อประกันให้ทุกปีแต่กลุ่มที่2อาจจะเป็นคนที่อยากจะขายประกันรถอยากจะเปิดหน้าร้านเราก็ดูแลเขากลุ่มที่3ก็จะเป็นคนที่อยากจะสร้างทีมเหมือนเราไม่อยากเปิดหน้าร้านแต่อยากจะหาตัวแทนเหมือนเราอยากจะสร้างทีมคุณก็ดูแลเขาแบบนี้ทุกคนแต่หน้าที่คุณต้องทำทีมแนวกว้างก่อนในช่วงแรกก็คืออะไรคะสร้างตัวแทนติดตัวให้มากที่สุดเพื่อรับรายได้ 1% ค่ะ นะคะดังนั้นวิธีการทำงานของคนกลุ่มนี้ค่ะ นะคะวิธีการทำงานของเรานะ เราทำแค่3ชวนค่ะง่ายๆเลยค่ะท่องแค่นี้พอไม่ต้องคิดเยอะ ชวนสมัครสมาชิกชวนแจ้งต่อประกันแล้วก็ชวนเรียนรู้ธุรกิจค่ะ คุณทำแค่3ชวนค่ะ คุณก็จะเริ่มคัดคนออกได้ว่าคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม1กลุ่ม2หรือกลุ่ม3เป็นคนกลุ่มที่ต้องการซื้อใช้รับส่วนลดเป็นคนที่มาเพื่อจะทำธุรกิจแต่ขาย มาเพื่อทำธุรกิจแล้วสร้างทีมเห็นไหมเห็นภาพแล้วเนอะนึกถึงสไลด์ที่1ได้เนอะนะคะเห็นไหมนะคะดังนั้นค่ะชวนสมัครสมาชิกนี่คือเงื่อนไขที่1ในการสร้างทีมแนวกว้าง นะคะ ต่อไปค่ะ ชวนเขาแจ้งงานเลยขอได้ไหมอะไรก็ได้พรบมอเตอร์ไซค์ก็ยังดี เอามาเลยค่ะให้มีงาน1เคสเพื่อเขาจะมีประสบการณ์ในการดีลงานกับเจ้าหน้าที่สาขา3ค่ะชวนเรียนรู้ธุรกิจค่ะอันนี้แหละคนที่มาเรียนค่ะแสดงว่าเขาสนใจ เขาอยากมีรายได้ เขาอยากจะรู้ว่า เทคนิคการทำงานมีอะไรบ้าง เห็นไหมคะทำแค่นี้ค่ะ นะคะระบบจะเป็นตัวกลั่นกรองคนเองคนไหนที่ชวนแล้วไม่มาเรียน ใช่ไหมคะเราก็มีหน้าที่ชวนต่อไปวันหนึ่งถ้าเขาสนใจเขาก็จะมาเรียนเอง แล้วเราก็ทำตัวเองให้อยู่ในบรรยากาศของธุรกิจซ้ำๆซ้ำๆเหมือนเดิมค่ะทำเรื่องแค่นี้ค่ะนะคะดังนั้นค่ะสถิติรายได้ครึ่งแสนเกิดจากอะไรต้องมีตัวแทนติดตัวอย่างน้อย300คนสมาชิกทั้งทีมมากกว่า 1,000 คน อันนี้สถิติ นะคะที่พี่บ๊วยคิดว่าใช่ จากตัวแทนของทีมตัวเองด้วยแล้วก็จากส่วนตัวด้วยที่เคยทำมาก่อน นะคะแล้วก็จากเพื่อนๆสมาชิกที่ บางท่านเนี่ยในทีมเขา มีคนแค่พันกว่าคนนิดๆเอง นะคะแต่เขาเนี่ย นะคะมีรายได้ passive income เดือนละครึ่งแสน เขามีคนติดตัวโดยเฉลี่ยประมาณ300คนค่ะ และ300คนก็จะมีตัวแทนที่แตกลงมาอีกประมาณราวๆ 1,000 คน ประมาณนะพี่ไม่ใช่ว่าประมาณให้เป็นตัวเลข ที่คุณจำง่าย แล้วมีเป้าหมายในการทำงานดังนั้นถ้าเกิดวันนี้ตัวแทนคุณยังไม่ถึง300คนไปทำให้ถึงค่ะ ถ้าวันนี้ตัวแทนในองค์กรคุณยังไม่ถึง 1,000 คนก็ไปทำให้ถึงซะ ถ้าคุณทำถึงเลข300และ 1,000 คนเมื่อไหร่ปุ๊บ คุณจะสบายเลยค่ะเพราะว่ารายได้คุณจะเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ 50,000 ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน นะคะ โอเคไหม นะคะโอเคเนาะนะคะต่อไปค่ะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราทำยังไงคนกลุ่มที่เป็นกลุ่มแรก ที่เขาเข้ามา สมัครเป็นสมาชิกในทีมงานชั้นแรกของเรา เราทำยังไงเขาต่อไป นะคะง่ายๆค่ะ เราทำแบบไหนเราก็บอกเขาทำเหมือนแบบนั้นเหมือนเรา เราเรียกว่าการ copy วิธีการทำงานค่ะ นะคะเราส่งต่อแนวคิดแล้วก็วิธีการ ให้กับคนที่เป็นคนติดตัวเราก็คืออะไร นะคะแต่ต้องเน้นย้ำนะว่า คนที่เราจะส่งต่อแนวคิดการชวนสมัครสมาชิกแจ้งงานเนี่ยต้องเป็นคนที่อยู่ในประเภทที่2และ3ก็คืออะไร คนที่สมัครสมาชิกเป้าหมายเพื่อขายและเพื่อสร้างทีมค่ะ ดังนั้นคนที่มาสมัครเพื่อซื้อใช้รับส่วนลดเนี่ยคุณไม่ต้องส่งต่อความคิด เรื่องของการสร้างทีมใดๆทั้งสิ้น แต่คุณจำเป็นที่จะต้องเป็นเพื่อนเขาใน LINE ใน Facebook แล้วก็โพสต์งานของคุณเรื่อยๆเขาเห็น วันหนึ่งเขาจะมาทักคุณเองว่าเฮ้ยน้องน้องสอนขายประกันรถยนต์เหรอเฮ้ยพี่สนใจมีรายได้สอนพี่หน่อยสิ วันนั้นแหละที่เขาทักคุณแบบนี้คุณดึงเขามาเรียนกับคุณได้เลย นะคะโอเคเนาะดังนั้นค่ะนะคะก๊อปปี้วิธีการทำงานส่งต่อให้กับคนที่เป็นกลุ่มคนละคน นะคะ ที่ติดตัวคุณนะคะเหมือนเดิมค่ะชวนสมัครสมาชิกแจ้งงานเรียนรู้ธุรกิจดังนั้นค่ะสอนคนใหม่ค่ะให้พยายามหาสมาชิกติดตัว ภายติดตัวอย่างน้อย10คนภายใน2สัปดาห์ค่ะ นะคะพยายามสอนเขาค่ะให้หาคนติดตัวให้เร็วสัก10คนภายใน2สัปดาห์พยายามคุยกับเขาเลยว่าใครล่ะ เอาง่ายๆค่ะตลาดของเขาเราเรียกว่า Blue Ocean เนาะหรือว่าตลาดแบบน่านน้ำใหม่ ใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้องเพื่อน นะคะให้เขาไปโพสต์ ไปทักคนที่มีรถยนต์ค่ะ ชวนสมัครสมาชิกชวนซื้อประกันอุบัติเหตุ200บาทก็ได้ เพื่อเป็นการฝึกเขียนใบสมัครสมาชิก นะคะฝึกเริ่มต้นธุรกิจกับเรา นะคะถ้าเขาไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้เราเป็นการแนะนำโอกาสในการสร้างรายได้ทางที่เราเรียกว่า passive income ในเรื่องของรูปแบบของการบริหารทีมแต่เกิดว่าเขาไม่ชอบการบริหารทีมเขาชอบขายก็เขาขายไปเราไม่ต้องบังคับเขานะคะแต่เรามีหน้าที่แนะนำเขาว่าถ้าทำได้เนี่ยเราจะมีรายได้อีกช่องทางนึงคือการสร้างทีม นะคะโอเคเนาะค่ะต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของ นะคะ วิธีการขยายสายงาน เพื่อรับ รายได้ที่เรียกว่าค่าบริหาร 3 ถึง 7.2% ให้แค่ ตัวเลขแค่นี้พอ นะคะ 3 ถึง 7.2% นะเฉพาะรายได้ค่าบริหารแล้ว นะคะบริหารอย่างเดียว นะคะดังนั้น 3% เริ่มจากอะไรคะมีบัตรนายหน้าค่ะแล้วคุณก็ทำผลงานไปเรื่อยๆสะสมยอดขาย คุณก็รับรายได้ตามตำแหน่งของคุณ นะคะแล้วเป็น passive income เราเรียกว่าการสร้างแม่ทีมแนวลึก เห็นภาพไหมเมื่อกี้นี้การสร้างแม่ทีมการสร้างทีมงานแบบ แนวกว้าง แนวกว้าง นะคะเน้นตัวแทนติดตัว 1% ให้มากที่สุด ต่อไปค่ะเราจะมาทำระบบที่เรียกว่าการสร้างแม่ทีมแนวลึก นะคะการสร้างทีมแม่ทีมแนวลึกเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ค่ะ ในคนทุกคนที่คุณหามาทั้งหมดที่เป็นแนวกว้าง คุณจะต้องมาทำระบบทีมที่เรียกว่าคนไหนที่ นะคะสนใจธุรกิจและต้องการสร้างทีม นะคะคนไหนที่ถามคุณเยอะๆคนไหนที่มีงานส่งเรื่อยๆคนไหนที่มีบัตรนายหน้า คุยกับเขามากขึ้น นะคะดูแนวคิด นะคะดูแนวคิดของเขา แล้วเราก็ไปเสริมเขาไปบอกในสิ่งที่เขาไม่รู้ว่าเนี่ยถ้าเขาทำตรงนี้เขาจะได้เงินเพิ่มแบบนี้นะถ้าทำแบบนี้เขาจะมีรายได้เพิ่มแบบนี้นะบางท่านไม่รู้นะคะว่า MGM เนี่ยเป็นช่องทางการสร้างรายได้มากกว่าการขาย หน้าที่เราต้องไปดูยอด ไปดูทีมงานภายใต้สายงาน นะคะไปคุยกับตัวแทนที่อยู่ในชั้นที่ถัดจากคุณลงไป นะคะไปบอกเขาว่า นะคะธุรกิจ MGM ศรีกรุงโบรกเกอร์มีวิธีการสร้างรายได้ Passive Income ที่คุณรับรายได้ จากการสร้างทีมเนาะนี่แหละคือการเจาะทีมในชั้นลึกค่ะหรือเรียกว่าการสร้างระบบแม่ทีมชั้นลึกดังนั้นค่ะเรามีหน้าที่ในการสร้างทีมชั้นลึกลงไป คุณก็ไปคัดคนในทีมคุณค่ะ ออกมานะคะกี่คนก็ได้คัดยิ่งได้เยอะยิ่งดีค่ะ นะคะยิ่งเยอะยิ่งดี นะคะแต่พี่บ๊วยจะให้ตัวเลขเป็นการสร้างสายงาน5สายงานก่อน คุณสร้างได้เท่าไหร่ก็ได้นะจะเป็น1สายงาน2สายงาน3สายงานได้หมด แต่วันนี้เราจะให้แค่5สายงานพอ เพราะพี่บ๊วยเชื่อว่า5สายงานถ้าคุณทำดีๆนะ โอ้โห คือแบบ ทำดีๆเนี่ยยอดขายก็เป็นร้อยๆล้านนะคะต่อปี มีแค่5สายงานนะคะ รายได้ก็หลายๆแสนแล้วนะ5สายงานนะคะมาดูกันเนาะวิธีการเนาะ นะคะถ้าคุณทำทีมชั้นลึกได้เมื่อไหร่ นะคะคุณจะรับรายได้เราเรียกว่าค่าบริหารทีม 3-7.2% ของยอดขายทั้งทีมชั้นลึกวิธีการทำงานค่ะ นะคะกับเสาหลัก5ทีม นะคะเรียกเป็นเสาหลักก็ได้ หรือว่าเรียกเป็นแม่ทีมก็ได้เห็นไหมเป็นแบบนี้1สายงาน นะคะเห็นไหมเป็นภาพเนาะ นะคะ1ค่ะวางแผนการทำงานร่วมกัน นะคะ2ค่ะกำหนดเป้าหมายร่วมกัน3วัดผลทุกวันค่ะดังนั้นการวัดผลการกำหนดผลงานทุกอย่างที่ทำร่วมกันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของจำนวนสมาชิก ยอดขายแล้วก็รายได้ค่าบริหารถามว่าทำไมต้องกำหนดเรื่องพวกนี้คะ เรากำลังคุยนะคะในเรื่องของการปรับตำแหน่งค่ะกำลังคุยในเรื่องของทิศทางการสร้างรายได้ วันนี้เนี่ยเราจะไม่คุยกันเรื่องอื่นใช่ไหม ดังนั้นค่ะเราต้องการให้คุณประสบความสำเร็จดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจเนี้ยเราต้องคุยว่าจำนวนสมาชิกคุณเท่าไหร่ ทำยังไงเราถึงจะทำเพิ่มได้ วิธีการทำงานปรับเปลี่ยนเรื่องอะไร นะคะอย่างนักเรียนที่เข้ามาเรียนในคอร์สของ หลักสูตรสร้างผู้นำเนาะแล้วก็หลักสูตรสตาร์ทอัพเนี่ยมีหลายท่านที่พอเรียนไปปุ๊บเนี่ยจากที่ เคยสมัครสมาชิกไม่ได้ก็ปิดสมัครได้รัวๆเลย เคยไม่เข้าใจเรื่องการขายกับการขยายก็เข้าใจอันนี้แหละคือวิธีการที่แม่ทีมต้อง ไปช่วยบอกเขา นะคะให้เขาเกิดความเข้าใจ ไปไขปัญหาในการปิดเคสลูกค้าต่างๆได้เห็นไหมนี่คือตัวอย่างของการช่วยงานกันและกัน นะคะดังนั้นค่ะถ้าวันนี้เราสามารถแก้ปัญหาเขาได้ จำนวนสมาชิกของเขาจะเพิ่มขึ้น แน่นอนยอดขายเขาจะตามมา และ ผลลัพธ์มันจะเป็นเรื่องของรายได้ดังนั้นถ้าวันนี้ ตัวคุณเองอ่ะอยู่กับรายได้เดิมมานานแล้วหรือยังคะ ต้องถามตัวเองแล้วนะเคยดูตัวเลขไหม ตัวเราอยู่กับรายได้เดิมมานานแล้วหรือยังอยู่กับคนเดิมๆมานานแล้วหรือยัง นะคะวันนี้เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม นะคะดังนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเราอยากมีรายได้ที่สูงขึ้นเราอยากมี passive income เดือนละ 50,000 เดือนละแสนแล้ว นะคะและอยากจะมีทีมงานที่ไม่ใช่100 200ต่อไป เราต้องคุยกับแม่ทีมเยอะนิดนึง เข้าเรียนเยอะนิดนึงเสร็จแล้วปุ๊บพอเรียนแล้วคุยแล้วคุณต้องไปทำตามที่เขาบอกนะ มีนักเรียนหลายคนเรียนแล้วคุยแล้วไม่ทำตามค่ะ ไม่ทำตามปุ๊บผลลัพธ์มันก็เท่ากับ ที่เดิมค่ะ โอเคไหมเรียนแล้วไม่ทำตาม นะคะผลลัพธ์มันคือเท่าเดิมค่ะคงที่แต่เกิดเรียนแล้วทำตามผลลัพธ์ก็จะมี2อย่าง ก็คือดีขึ้นหรือว่าเท่าเดิม มีแค่นี้ นะคะดีขึ้นกับเท่าเดิมค่ะแต่ไม่น่าจะมีขาดทุนนะ <laughs> ถูกไหมนะเท่าเดิมกับดีขึ้นมีแค่นี้ค่ะนะคะอย่างน้อยคำว่าเท่าเดิมคืออะไร เราอาจจะไม่ได้มีรายได้มากขึ้นแต่เรามีทักษะมากขึ้นเราเก่งขึ้น เราอาจจะเปลี่ยนได้เลยในวัน2วันแรกที่แม่ทีมแนะนำคุณก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเลยในเดือนนั้นเลยนี่คือตัวอย่างนะวิธีการเนาะนะคะดังนั้นค่ะสถิติรายได้หลักแสนนะคะส่วนมากจะมีแม่ทีมทั้งหมด5สายงาน แล้วก็มีสมาชิกรวมในทีมมากกว่า 5,000 คน มากกว่า 5,000 คนจำสไลด์เมื่อกี้ได้ไหมสไลด์เมื่อกี้นี้พี่บ๊วยบอกว่าอะไรครับ เราควรจะมีตัวแทนอย่างน้อย300คนติดตัวที่เป็นตัวแทนติดตัวเรานะแนวกว้างก่อน300คนขั้นต่ำ เพื่อที่300คนนี้นะคะจะมีการขยายออกเป็นทีมงานภายใต้สายงานทั้งองค์กรอยู่ที่ 1,000 คนค่ะ มันจะเป็นตัวเลขที่ขยายอัตโนมัติเลยนะคะเราเรียกว่า ระบบ Network มันทำงานด้วยอัตโนมัติของตัวมันเองเห็นไหม แล้วในทั้งหมด300คนเนี่ยคุณคัดคนมา5คนที่คุยกับคนจริงจังอะ หา5คนใน300คนที่คุณจะคุยเขาจริงจังอะค่ะ ให้เขาเห็นภาพของการสร้างทีมการขยายสายงานการมีรายได้ passive income การเปลี่ยนแปลงชีวิต เท่านี้องค์กรคุณก็จะเริ่มเข้าใจว่า ใน5คนนี้คุณก็ทำเหมือนเดิมค่ะ หาคนติดตัว300แต่เป็น 1,000 คนให้ได้ แสดงว่าอะไรคะคุณจะเริ่มได้ทีมงานที่เป็นเสาหลักคุณประมาณ 5,000 คน กับคน5คนเท่านั้นที่คุณทำงานด้วยเห็นไหม ดังนั้นวิธีการนี้คุณต้องเริ่มทำเลยค่ะ ต้องเริ่มทำเลย แล้วก็โฟกัสที่ตัวเลขที่บวยให้ นะคะคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงภายใน1ปีมาดูกันเนาะนะคะเราจะเห็นภาพของค่าแนะนำกับค่าบริหารทีมในภาพนี้นะ คะ ค่าแนะนำ 1% ได้เมื่อไหร่คะ ค่าแนะนำ 1% ได้เมื่อไหร่คะพิมพ์ตอบมาเลยค่ะพิมพ์ตอบมานะคะสไลด์นี้ใครยังไม่ได้เรียนนี่นะคะก็อาจจะไม่เข้าใจ สไลด์นี้นะคะ ไม่ได้เรียนไม่เข้าใจเนาะนะคะ 1% ได้เมื่อไหร่คะ 1% ได้เมื่อไหร่คะ1% ได้เมื่อไหร่คะค่าแนะนำ 1% เราจะได้เมื่อไหร่ ช่วยกันตอบนะคะ ค่ะ ไม่มีใครตอบเลย <laughs> หรือกำลังพิมพ์อยู่ค่ะแป้นพิมพ์อยู่ใช่ไหมนะคะ 1% ได้เมื่อไหร่คะ 1% ค่ะได้เมื่อไหร่คะ
ได้ตอนที่สมมุติว่าเราอยู่ระดับห้าแล้วมีสมาชิกระดับหกซื้อ สมมุติว่าซื้อประกันรถอะค่ะแล้วเราก็จะได้1%จากระดับหกถ้าเราอยู่ระดับห้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องช่วยกันตอบนะช่วยกันตอบนะคะตอนนี้โบ
ถูกไหมคะ
record อยู่ใช่ไหมคะมีปุ่ม record อยู่ใช่ไหม มีอยู่เนาะเผื่อใครไม่ได้ฟังก็ค่อยมาฟังช่วงนี้เผื่อโบตัดสไลด์ให้นะไปฟังย้อนหลังได้นะ 1% คิดว่าได้เมื่อไหร่ช่วยกันตอบอีกนะคะ มีใครจะพิมพ์หรือว่าใครจะเปิดไมค์ตอบก็ได้นะคะ 1% ได้เมื่อไหร่คะ ความเข้าใจของทุกคนเนาะ นะคะ ค่ะ มีไหมคะมีใครตอบอีกไหมแม่ทีมตอบได้นะ แม่ทีมตำแหน่งสูงๆตอบได้นะคะ สมาชิกติดตัวมีงานนะคะสมาชิกติดตัวมีงานนะBsk หายไปไหนหมดเนี่ย <laughs> ใครจะตอบคะ Bsk ค่ะนะคะทีมสกายเขาตอบมาแล้วนะทีมคุณพงษ์พิระตอบแล้วนะ Bsk อยู่ไหนคะ นะคะ Bsk บอกนะคะว่าเพิ่งเรียนวันนี้แหละ <laughs> นะคะ มาตอบมาค่ะตอบมา นะคะตอบมา ไหนดูหน่อย ยังไม่มีคนตอบเลยเหรอ Bsk ออกหนีออกไปหมดหรือยังเนี่ย <laughs> พี่หญิงนะคะพี่ Bsk ค่ะโอเคพี่หญิงตอบมาจะเปิดไมค์หรือจะปิดไมค์พิมพ์มาก็ได้ค่ะแล้วแต่สะดวก 1% ได้จากไหนคะได้เมื่อไหร่ 1%
ต่อไปข้างบนก่อนคุณสุนิดนึงอะค่ะได้เมื่อลูกทีมติดตัวเราเป็นคนซื้อ นะคะเราก็จะได้ 1%
อ๋อเห็นแล้ว โอเคหนูเห็นแล้วค่ะอ๋อตอบคนแรกเลยเนาะขอบคุณมากนะคะยอดเยี่ยมทุกคนค่ะถูกต้องค่ะ ค่าแนะนำนะคะ 1% นะคะได้เมื่อลูกทีมเราที่เราชวนสมัครสมาชิกอะค่ะแล้วเรากรอกชื่อผู้แนะนำในใบสมัครเป็นตัวเรา น่ะได้ตอนนั้นแหละเมื่อเขามีการแจ้งงานบริษัทจะจ่าย นะคะ รายได้ให้เรา 1% จากยอดเบี้ยสุทธิ นะคะโอเคไหมทีนี้ค่ะเราให้เห็นภาพแบบนี้กันเนาะ นะคะ ค่าแนะนำ 1% นะคะ มันจะจ่ายแค่ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวเท่านั้นตอนส่งงานค่ะ ตอนที่คนคนนั้นน่ะเขาส่งงาน นึกภาพตามนะได้แค่ครั้งเดียว ตอนที่เขาส่งงานแต่ค่าบริหารทีมค่ะ เราจะรับ 3-7.2% ค่าบริหารทีมนะคืออะไรคะ ก็คือคนนั้นส่งงานถูกไหมเขาก็เป็นลูกทีมเราแล้วเขาก็ไปชวนคนมาสมัครสมาชิกเราเรียกว่าทีมชั้นลึกเห็นภาพไหม ทีมแนวกว้างกับทีมชั้นลึกเห็นภาพเนาะดังนั้นคนที่เขามีการแนะนำบอกต่อเนี่ยเขาเรียกว่าทีมชั้นลึก เขาก็จะมีการสร้างคนต่อไปเป็นชั้นๆลงไปข้างล่าง ถูกไหม ดังนั้นรายได้ที่จะเกิดขึ้นทางที่2เราเรียกว่าค่าบริหารทีมค่ะอยู่ที่ 3 ถึง 7.2% คุณเห็นอะไรไหม ค่าบริหารทีมจะรับตลอดเมื่อทีมส่งงานความหมายคืออะไรคะ เราสร้างคนหนึ่งคนนะคะ เราได้แค่หนึ่งครั้งเองแต่เกิดวันนี้คุณสร้างคนหนึ่งคนให้ไปสร้างคนคนที่2คนที่3คนที่4และสร้างเครือข่ายเขาได้สร้างคนแนะนำติดตัวแนวกว้างได้สร้างคนแนะนำติดตัวแนวลึกได้ คุณจะรับรายได้ค่าบริหารทีมแบบเป็นวินาทีเลยนะ มันเห็นภาพยัง เข้าใจไหมคะที่ว่ากำลังสื่อสาร คุณแนะนำคนหนึ่งคนจะจบที่คนหนึ่งคนค่ะ แต่คุณต้องแนะนำคนหนึ่งคนให้เขาเห็นภาพ mindset ในธุรกิจ ให้เขาเข้าใจในระบบแผนการตลาด MGM แล้วเขาอยากแนะนำคน อยากชวนคนมาซื้อประกันที่ศรีกรุงโบรกเกอร์ อยากชวนคนมาทำธุรกิจประกันภัยที่ศรีกรุงโบรคเกอร์ เพราะมันเป็นอาชีพที่ไม่มีความเสี่ยง เป็นอาชีพที่กฎหมายรองรับ เป็นอาชีพที่รายได้ไม่จำกัด และเป็นอาชีพที่ทุกคนทำได้ รวมถึงเป็นอาชีพที่ไม่ต้องลงทุนด้วยซ้ำใช้มือถือเครื่องเดียวกับไลน์ทำงาน เห็นไหมรายได้ของคุณที่ได้รับเพิ่มเติมและเขาได้รับคืออะไร เขาก็ได้รับเหมือนเราค่ะ ก็คือค่าบริหารทีมที่มันจะเกิดขึ้นตลอดวันตลอดคืน ที่ศรีกรุงจะจ่ายให้เป็น 3-7.2% คุณเห็นภาพยัง นี่ค่ะ คนหนึ่งคนได้แค่ 1% ค่ะ แล้วจบ แล้ววันนี้คุณทำคนหนึ่งคนไปสร้างทีมได้ รายได้คุณจะเป็นค่าบริหารแบบนี้ค่ะ ลึกลงไปลึกลงไปไม่มีที่สิ้นสุดในแต่ละวันด้วยซ้ำและรายได้เกิดขึ้นเป็นนาทีด้วยซ้ำเป็นวินาทีด้วยซ้ำเห็นภาพยังคะ เห็นภาพไหมดังนั้นค่าบริหารคือผลลัพธ์จากการแนะนำคน 1% ค่ะ ค่ะ พี่บ๊วยสรุปให้ ค่าบริหารคือผลลัพธ์จากการแนะนำคน 1 คนหรือ 1% ดังนั้นคุณต้องเคลียร์คำว่า 1% ให้ออกก่อน โอเคไหม ใครเข้าใจแล้วพิมพ์คำว่า เข้าใจค่ะ <laughs> พิมพ์ยาวนิดนึงนะ เข้าใจค่ะ พิมพ์มาเลยค่ะ เข้าใจในสิ่งที่พี่บ๊วยพูดไหม ถ้าเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจค่ะ นะคะ เข้าใจค่ะ โอเคไหม คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย 1% มันน้อยมากเลยอะพี่ 1% มันน้อยมาก หนูขอไปขายดีกว่า ขายคันนี้หนูได้ละ 18% ขายคันนี้ได้ 20% คุณเห็นยัง สิ่งที่คนเราคิดไม่ออกก็คือว่าการขายคนหนึ่งคนมันจบแค่ 20% ไง แล้วเราก็รู้สึกว่า 1% มันน้อย เราก็เลยไม่ทำในระบบของการสร้างทีม หรือว่าการสร้างรายได้แบบ passive นะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณเข้าใจคำว่า 1% แล้วเข้าใจคำว่า passive income สองคำนี้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณทันที เพราะ 1% น่ะ มันจะเกิดขึ้นแค่ครั้งแรกครั้งเดียว ที่คนนั้นซื้อสินค้าที่ศรีกรุง แต่ถ้าคนนั้นเข้าใจในระบบของคำว่า MGM คืออะไร passive income คืออะไร มันจะเริ่มเกิดรายได้อีกทางหนึ่งเราเรียกว่าค่าบริหารทีม ซึ่งค่าบริหารทีมเนี่ยจะจ่ายให้คุณทั้งวันทั้งคืนเลย เป็นเหมือนเครื่องจักรผลิตเงินนะคะ ถูกไหม ถูกไหมคะ รายได้เกิดขึ้นตลอดวันตลอดคืนเลย เพราะศรีกรุงทำงาน 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว ถูกไหมคะ มีทั้งช่องทางการขายออนไลน์ การขายผ่าน LINE แอด เห็นภาพไหม เห็นภาพเนาะ นะคะ โอเคค่ะ เข้าใจเนาะ นะคะ นี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนเข้าใจว่าแท้จริงแล้วเนี่ย 1% เนี่ยนะคะ มันมาจากอะไรนะคะ มันก็คือเรื่องของนะคะ ค่าบริหารคือผลลัพธ์จากการแนะนำคน 1% นั่นเองนะคะดังนั้นวันนี้คุณอยากได้ผลลัพธ์แบบไหนคุณทำแบบนั้นค่ะ เลือกแบบไหนดีคะ เลือกผลลัพธ์แบบไหนค่าคอมหรือค่าบริหารคะเอาพิมพ์มาเลยค่ะ ค่าคอมหรือค่าบริหารพิมพ์ยาวๆมา <laughs> ไม่อยากให้พิมพ์1พิมพ์2นะสั้นไปนะคะ เลือกรายได้แบบไหนคะค่าคอมหรือค่าบริหารคะให้เลือกเอาอันนี้คือหลักสูตรเราเรียนอยู่ในหลักสูตรสร้างผู้นำนะคะ หลักสูตรสร้างผู้นำสร้างทีมนะคะ ถ้าหลักสูตรการขายจะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ <laughs> วันนี้คุณไม่ได้หลงว่าผิดหลักสูตรใช่ไหม <laughs> นะคะไม่หลงว่าผิดหลักสูตรใช่ไหมคะ ไหนดูซิ ไหนดูหน่อย ค่าบริหารค่ะขอบคุณค่ะค่าบริหารค่ะถูกต้องค่ะ คุณรู้ไหมใครควรทำค่าบริหารนี่บริเสริมให้นะ คุณรู้ไหมว่าใครควรทำค่าบริหาร ไม่ใช่ค่าบริการนะ <laughs> ค่าบริหารนะคะ คุณรู้ไหมว่าใครควรจะทำค่าบริหาร คุณรู้ไหม ใครควรทำใน ใครตอบได้อันนี้ไม่มีเฉลยนะไม่พูดด้วย คุณคิดว่าใครควรทำค่าบริหาร ใครควรทำคะอันนี้ถามแบบ คิดได้เลยถาม ใครควรทำค่าบริหารคะ กี่โมงแล้วเนี่ยโม้คนเดียวเลยเดี๋ยวพี่สุพี่พงษ์พิรามไม่ได้โม้เนี่ย <laughs> ใครควรทำค่าบริหารคะคิดว่า ใครควรทำ สมาชิกทุกคนตัวเรา คิดว่าใครควรทำคะ ทุกคนจริงๆแล้วทุกคนน่าทำเนอะ แต่ทุกคนก็ไม่ทำ ถูกป่ะตัวเราน่าทำเนอะ ถูกป่ะนะจริงๆค่ะนะคะสรุปให้แบบนี้แล้วกันเนาะนะคะ ค่าบริหารนะคะบ๊วยเชื่อว่านะทุกคนน่ะอยากทำหมดดังนั้นนะให้เป็นโจทย์แบบนี้แล้วกันเนาะ คนที่นะคะ เคยทำงานบริษัทอะค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราถูกกดดัน ในเรื่องของรายได้ที่จำกัด เราถูกกดดันในเรื่องของผลงานนะคะ ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ด้านนี้ รีบทำค่าบริหารซะ รีบทำตอนนี้เลย นะคะเพราะว่าค่าบริหารเนี่ย มันจะเป็นรายได้ที่มัน นะคะ บ่งบอกว่าวันนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจบ่งบอกว่าวันนี้คุณได้โชว์ฝีมือคุณน่ะ ในบทบาทของธุรกิจของคุณแล้วอะ คุณนึกภาพออกไหม มันจะเป็นตัวกำหนดรายได้ที่คุณบอกมาทั้งชีวิตว่าฉันอยากได้เงินเท่านี้ทำไมเขาไม่ให้ฉัน เนาะเห็นภาพไหม ทำงานอยู่บริษัทมา 20-30 ปีเนี่ย ทำไมให้เงินเดือนแค่นี้เนี่ยทำไมไม่เพิ่มให้เรามากกว่านี้เพื่อนเราเงินมากกว่าเราอีก เนี่ยทำงาน มากมายเลย แต่ทำไมรายได้เท่านี้ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องนะคะไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องที่ผ่านมาในอดีตวันนี้เราทำเลยค่ะเท่านี้เรารู้สึกว่าเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นน่ะ คุณทำวันนี้เลยเพราะนี่แหละคือการแสดงฝีมือตัวตนของคุณจะออกมาวันนี้แหละ ว่าวันนี้ฉันมีความสามารถ วันนี้ฉันเป็นนายตัวเองฉันให้เงินเดือนกับตัวเองเท่านี้แล้ว เห็นยัง คุณต้องใส่พลังแค่ไหนล่ะ ถ้าวันนี้คุณอยู่บริษัทคุณใส่พลังงานไป100อ่ะ นี่ธุรกิจของคุณเองอ่ะคุณต้องใส่พลังงานกี่ร้อยดีคะ ถูกไหมแล้วธุรกิจมันไม่ได้ยากอ่ะ มันไม่มีแรงกดดันอ่ะถูกปะ เนาะจริงๆแล้วลูกค้าอยู่รอบตัวเรา ลูกค้าเราอ่ะมองไปตรงไหนก็มีแต่รถยนต์อ่ะ เรามีหน้าที่เดินไปแล้วถามว่าพี่ครับสวัสดีค่ะหนูมาจากบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์หนูเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดค่ะพอดีว่า หนูมานะคะเก็บข้อมูลลูกค้านิดนึงว่าลูกค้าใช้ประกันรถที่ไหนคะและลูกค้าเคยได้รับส่วนลดไหมถ้าลูกค้าไม่เคยได้รับค่ะ เดี๋ยวหนูดูแลให้ได้ไหมคะเดี๋ยววันนี้กรอกใบสมัครก่อนได้ไหมคะหนูขอเก็บข้อมูลเข้าไปก่อน รถพี่หมดประกันเมื่อไหร่คะ แล้ววันนี้เราก็มีโครงการดีๆมานำเสนอค่ะคือโครงการในเรื่องของการทำประกันอุบัติเหตุ200 บาทพี่มีประกันอุบัติเหตุที่ไหนแล้วหรือยังคะถ้าไม่มีร่วมโครงการกับเราได้ไหมถ้ายังไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะหนูขออนุญาตเก็บข้อมูลพี่ก่อนได้ไหม แล้วก็แลกไลน์กัน เห็นไหม ลูกค้าอยู่ทุกที่ค่ะ คุณอาจจะได้ลูกค้าคนหนึ่งที่มีรถ1คันคนหนึ่งมีรถ5คันคนหนึ่งมีรถ10คันเห็นภาพยัง ต้นทุนคุณก็ไม่มีเหมือนเดิม นะคะแล้วคุณก็เลือกเวลาทำงานได้ด้วยแต่ก็ใครต้องการมีหน้าร้านก็ทำหน้าร้านปกติได้นะคะ แต่ว่าคนที่ต้องการความสำเร็จที่เร็วและแรงเนี่ยก็แนะนำเลยค่ะ เข้าพบลูกค้าค่ะ ลูกค้ามีเต็มท้องถนนมากๆแล้วคุณก็ได้ลูกค้าเป็นตัวแทนด้วยเห็นภาพหรือยัง เนาะนะแต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็ใช้ออนไลน์ค่ะทำเพจ Facebook ทำระบบยิงแอดไป นะคะ